ห้าสี่ไป
อ่ะพี่ณวัฒน์ค่ะวันนี้สวยตาแตกกันทุกคนเลยค่ะ
ครับก็หลายคนก็มามาแจ้งเกิดที่นี่จริง ๆ เพราะว่าได้ช่างแต่งหน้าดีได้เลือกทรงผมแล้วก็ชุดที่ดี
ค่ะ
ประกอบกับเพลงและโชว์มันก็เลยทำให้แบบน้องหลายคนเนี่ยมีมีมีรัศมีมากขึ้น จากที่เราเคยเห็นว่าเฮ้ยอาจจะไม่เต็มที่แต่วันนี้เต็มที่ครับ
ค่ะ เพราะว่าบาง
เห็นบอกว่าวันนี้บางคนไม่เข้าตาก็เข้าตาอยู่
ก็หลายคนก็มีความรู้สึกว่ามีเสียงเชียร์มากขึ้น จากคนที่แบบเชียร์อยู่แล้วอาจจังหวัดนี้มีคนเชียร์เยอะแต่อยู่ๆบางจังหวัดก็มีเสียงกรี๊ดขึ้นมาแล้วเห็นว่ามีมีความสว่างวาบขึ้นมาบ้าง
เหมือนตอนนี้จะเห็นดาวดวง
บางคนถึงขั้นทำให้พี่ณวัฒน์ชมบนเวทีได้เลย
อ๋อนครสวรรค์ใช่ไหมเพราะว่าเอาต้องยอมรับว่านครสวรรค์เราเคยเห็นเหมือนกับ
ใช่ค่ะ
ไม่สุดอะแต่วันนี้มาชุดแรกก็รู้สึกว่าดูเป็นดารา
อืม
แล้วก็ชุดที่สองก็ก็ก็สวยเพราะคุยกับอิงฟ้าก็สวยดีครับ
มีหลายคนไหมคะที่วันนี้พี่ณวัฒน์เห็นเขาแล้วรู้สึกว่าไม่เหมือนกับที่ผ่านมาเลย
โอ้เยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะจะจังหวัดแถวภาคอีสานหลายคนมากที่สวย แล้วก็อย่างภาคใต้ก็สวยขึ้นหลายคน ผมว่ามันเริ่มลำบากขึ้นนะฮะ
อ่า
อย่างแต่ละภาคก็จะมี choice หนักขึ้นนะครับ โดยเฉพาะภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เยอะขึ้นครับ แล้วก็ภาคกลางก็หลายหลายคนก็เป็นตัวแปร
แล้วมีคนที่หลุดไปจากเดิมเยอะไหมคะพี่ณวัฒน์
มากขึ้น หลุดไปจากเดิมเหรอครับ
หลุดไปจากที่ดีอยู่แล้วอะไรแบบ
ก็ จริงๆแล้วก็อาจจะไม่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 หลุดไปเยอะ นอกจากบางคนอาจจะต้องฟิตร่างกาย บางคนอาจจะแบบผอมไป บางคนอาจจะแบบ <coughs> เอ่อเอ่อจะต้องลดอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มีครับก็มี แต่โดย performance แล้วไม่น่าเกลียดครับไม่น่าเกลียด
อย่างวันนี้เปิดตัวมงกุฎด้วยค่ะสิบเอ็ดโมง
ครับ ครับผม
ก็ยังแพงระยิบเหมือนเดิม
ก็ก็ก็ยังเหมือนเดิมครับในคอนเซปต์ของเราก็แรงบันดาลใจมาเป็น A Star is Born ก็คือเราต้องการความเป็นดวงดาวเพราะฉะนั้นเราก็จะซ่อนความเป็นดวงดาวไว้ในมงกุฎนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความหมายแห่งความที่เรียกว่าเป็น entertainer entertainment นะครับ ก็เป็นธรรมเนียมของเรานะครับ ก็หลาย ๆ คนก็อยากเข้ามาเป็นครอบครัวมิสแกรนด์เมื่อเห็นมงกุฎก็สร้างแรงบันดาลใจก็ก็ก็น่าจะเป็นหนึ่งในการผลักดัน ให้เขาได้ทำงานได้หนักขึ้น ยังเหลืออีก สามสิบห้า วันครับ
อืม
ครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
ยังยังค่ะยังค่ะ เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ขออนุญาตนิดนึงสปอนเซอร์อีกเรื่องหนึ่งค่ะร้อยยี่สิบเลยเหรอคะพี่ณวัฒน์
ครับ confirm มีเกินด้วยนะครับ แต่ว่ายังบวกไม่ทันเพราะว่ามันจะมีแบบอีกนิดอีกหน่อยอย่างเงี้ยแต่ว่ารายใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยร้อยยี่สิบพอดีเป๊ะเลยครับ เป๊ะเลยฮะ
แสดงแสดงว่ามี เดี๋ยวอีกก็มีมาอีกใช่ไหมคะ
รายล่าสุด สามสิบ ล้านยังอยู่แถวนี้เลยนะฮะ
อ่า
เก็บเงินเมื่อวันศุกร์เองครับ
อันนี้คือนับจากเงินสด
พี่ณวัฒน์
นับแต่เงินสดนะฮะไม่รับค่าเชียร์ไม่รับเช็คนะฮะรับแต่เงินนะฮะ
ล้วน พี่วัดตั้งเป้าไว้เท่าไหร่คะ
ก็เอาจริงๆแล้วมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็พอใจแล้วล่ะ
เอาปีนี้ก่อน
ได้เกินเป้าว่าปีที่แล้ว แปดสิบแปด ล้าน ปีนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถือว่าเกินเป้า แต่ถ้าใครอยากจะให้อีกเนี่ยอีเวนต์มันเดินแล้ว
ค่ะ
ถ้าไม่รังเกียจอาจจะแบบสามล้านสองล้านห้าล้านก็เอา
อ่า
แต่ว่ารายใหญ่ๆ คิดว่าเราก็คงไม่อยากรบกวนนะครับ เพราะว่ามันเปิดโปรเจกต์ไปหลายครั้งแล้ว สามสิบ ล้านเราก็ได้ทั้งหมด สามรายนะก็ไป
อืม
เก้าสิบ แล้ว
อืม
นะครับ อีก สามสิบ ที่เราได้เนี่ยคือรายละ สาม ล้าน สาม ล้านที่เราเห็นแบบช่อดอกไม้เล็กหน่อยอะไรเงี้ย เออน่ารักน่ารักก็ สาม ล้านอะไรเงี้ยครับ
พี่ณวัฒน์ทำให้คนรู้สึกว่าทำไมพี่ณวัฒน์หาสปอนเซอร์ง่ายจัง
เงินมีเยอะนะครับ หยิบได้เลยครับ
อุ้ย
เออ เงินหาไม่ยากเอาพูดเรื่องจริงไม่ได้แบบ ไม่ได้คุยข่มใครนะฮะ แล้วก็ไม่ได้อวดด้วย บอกเลยว่าขายงานได้เร็วมาก
อ่า
แล้วก็เฮ้ยไม่อยากจะพูด พูดไม่ได้
มันยังไงพี่
รอพูดต้นเดือนหน้า
มันยังไงพี่
โอเค
อ้าวแสดง
มีต้น
ไม่
ว่าต้นเดือน
เดือนหน้า
กำลังขายกำลังขายของอยู่กำลัง
หน้ามี
พี่ณวัฒน์
ขายของอยู่
ต้นเดือนหน้าจะมีแถลงอะไรพิเศษใช่ไหมครับ
พี่ณวัฒน์คิดว่า
ไม่รู้ฮะ แล้วแต่เขาฮะเอ้ย แล้วแต่
ยังไง
ยังไงนะคะ
ยังไงคะพี่วัด
ยังไง
อ่าถามได้คนที่ถามดีกว่าคนนั้นถามไม่รู้เรื่องหรอก
โอ้ยไม่ค่ะพี่ณวัฒน์คิดว่าอะไรที่ทำให้สปอนเซอร์รักเราเนื้อหอมขนาดนี้คะพี่ณวัฒน์
ผมว่าด้วยหนึ่งผลงานสองเราดูแล อย่างเช่นอ่ะใครไม่อยากซื้อ มีเดินโชว์แป้ง ใช่ไหมโชว์สินค้า โชว์เสื้อผ้า แล้วเราทำธีมแล้วเราทำทุกอย่าง แล้วเราก็compensate กลับไปด้วยกัน น้องๆที่จะได้เดิน สิบเอ็ด คนก็คือต้องขายของเขา จนเข้าเป้า เรียกว่าเราเป็น partner ทางธุรกิจ เราไม่ได้เป็นนักตกทรัพย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าทุกคน happy อยู่กับเราแล้วรวยทุกคนครับ บอกเลย โดยเฉพาะนะครับ ถ้าสนับสนุนเราตลอดตลอดเนี่ย ขออะไรอีกเราก็ให้ประจำเลยฮะ ก็คือเพิ่มเติมขึ้นไปพูดง่ายๆคืนเป็นกำไรจริง ๆ ไม่ได้แบบมา support แล้วมาถ่ายรูปมาประกาศชื่อแบรนด์มานู่นไม่ เราทำธุรกิจแล้วเราแชร์ความความคิดกันว่าเออควรจะออกผลิตภัณฑ์แบบไหนนะ สังคมตอนนี้เป็นอย่างไรเราช่วยกันครับ
เพราะว่าสปอนเซอร์เพิ่มขึ้นทุกปีเลยค่ะ
เพิ่มขึ้นครับก็มีความรู้สึกว่า
แต่ว่า
เวลาเราทำงานแล้วเรามีความมั่นใจมากขึ้น พอมั่นใจมากขึ้นเนี่ยจะทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราขายเท่าไหร่เราก็ต้องขายได้นี่เรื่องจริงครับนะฮะเร็วๆนี้จะขายรายละห้าสิบล้านให้ดูฮะจริงได้แล้วหนึ่งรายนั่งอยู่แถวนี้แหละครับ
อ่า
พรุ่งนี้ทำสัญญาครับเย้อัตรานี้ขายให้เวทีนั้นเขานะฮะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้อันนี้น่าน่าจะพอแล้วล่ะ
อืม
นะฮะก็คืออีกเวทีหนึ่งที่เราจะต้องจัดต่อครับ
อ่ะพี่วัดค่ะวันนี้ไปออกรายการเป็นไงบ้างคะวันนี้ไปออก
อะไรฮะ
ออกรายการ
รายการมาเป็นไงบ้างคะ
คุยแซ่บโชว์
ครับ
อ๋อ
กับคุณแอน
จะมีด้อมแล้วนะคะพี่
เออแต่ไม่เอานะ ด้อมอะไรนะ ด้อมป้าป้ามามาดู
ป๊ามามา
ทำไมมันมันเป็นยังไงครับพี่
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
มันเป็นยังไง
ขอขอขอเปลี่ยนได้ไหมขอเออ
เอาไปเป็น
ขอเป็นแบบบอสแอนบอสแอนยังพอรับได้แต่ถ้าป้าป้ามามากลัวว่าจะชวนกันไปเอ่อทำสังฆทานทุกวัน
ป๊าป๊า
แฮชแท็กคู่จิ้นพันล้านได้ไหมคะ
แล้วกลัวจะต้องไปรดน้ำมนต์ไปตำหมากมันก็ไม่ไหวใช่ไหม
แสดงว่าพี่ณวัฒน์โอเคใช่ไหมถ้าจะมีด้อม
โอ้ยไม่มีปัญหาแต่ขอเป็นบอสแอนนะอ่า
อ่าอนุมัติชื่อนี้แล้ว
แต่ที่แน่ๆพรุ่งนี้จะเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่เรามาไลฟ์ TikTok คู่กัน
อะไรคู่กัน
อ่า
ในการขายของนะครับ เตรียมชงเตรียมฉากอลังการรูปหัวจงหัวใจหวานแหววเอ
กี่โมงคะพี่ณวัฒน์กี่โมงพรุ่งนี้พรุ่งนี้กี่โมงคะ
อะไรครับ หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปครับ
อ่า
ผมมาประมาณสักหนึ่งทุ่มถึงสักสักสามทุ่มก็พอแต่วันนี้คุณแอนพูดว่าหนึ่งทุ่มถึงตีสามผมไม่รู้ว่าจะอยู่กับใคร
วางยอดไว้เท่าไหร่ครับไอ
โอ้ไม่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 
อันนี้ถือว่าเป็นการแบบว่าคืนกำไรให้แบบแฟนคลับนางงามที่เขาแบบตั้งใจที่จะสนับสนุนเรา
ก็ผมว่า นาทีนี้ว่าคุณแอนเองเนี่ยเขาผ่านเรื่องเครียดมาเยอะ
อืม
เขารู้สึกว่าเขาทำงานกับผมแล้วเขาสนุก
อืม
วันนี้เขาบอกเอออยู่กับบอสแล้วแบบเออสนุกมากชีวิตแบบไม่รู้สึกแบบเครียดเลยบอกว่าโอเคดีแล้วนั่นคือสัญญาณที่ดีที่เราจะทำธุรกิจต่อไปได้ประสบความสำเร็จมากขึ้น
ถือว่าพี่วัดเป็นฮิวใจให้แม่แอนไหมคะ
ก็ผมว่ามันก็มีส่วนนะเพราะผมก็จะบอกก็แหม
ตัวบีชง
นี่ก็เยอะ
บอส
อันนี้
บีนี่
อันนี้ก็เติมน้ำมันแล้วก็ติดเครื่องออกเรือไปเลย
พายเองเลย
ออกเรือไปเลยพายไปเลย
<laughs>
<laughs> ไม่หรอกครับเอาจริงๆแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า ก็รู้จักเขามาในระดับหนึ่งผมรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่เขาอาจจะรู้สึกว่าต้องการ
อืม
เราก็แบบบอกให้เขา let it go สบายๆง่ายๆครับเขาจะได้ไม่ต้องแบบมีความรู้สึกซีเรียสจนเกินไป
อ่าพี่ว่าค่ะแล้วกับพี่ส้มอันนี้ที่เหมือนมีออกมาว่า
คุยแซ่บโชว์
เจ้าของ
ใช่จะ
อ่ะ
รายการ
ซื้อ
จะซื้อ
อ่า
ลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่น
ครับแกซื้อแน่นอนครับให้ราคาพิเศษแกไป
อ่า
นะครับงานนี้พูดได้
ค่ะ
ให้แกไปห้าแสนเอง
อืม
นะในฐานะเป็นสื่อนะครับเราก็ให้เขาไปแล้วเขาจะประกวดในรายการเออประกวดจันทร์ถึงศุกร์เลยประกวดไปเลยยี่สิบคนจะเหลือสามคนแล้ววันศุกร์ตัดสินเลย
จริงไหมเนี่ยพี่
จริง
อันนี้เขานำเสนอ
คอนเซปต์
อันอันนี้อันนี้เออ
รูปแบบการจัด
ก็เขาพูดใส่ไมค์ไปแล้วถ้าไม่ทำ ส้มก็ไม่ใช่คุยแซ่บโชว์เขาเรียกว่า
คุย
คุยคุยไม่จริงโชว์
อันนี้พอจะบอกจังหวัดของ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
ก็กำลังเช็คจังหวัดอยู่เพิ่งส่งไปให้เขาว่ามีมีจันทร์นี้ที่เหลือแกอยากได้รอบๆกรุงเทพ
ของพี่ส้ม
อ่า
เออ
แต่รอบกรุงเทพมันก็หมดแล้วอะ
เออ
เออมันก็แบบกระเถิบไปหน่อยแล้วกัน
อ่า
ห่างออกจากกรุงเทพนิดนึงครับ
ตอนนี้
แกรู้สึกแกอยากทำ
ตอนนี้กี่จังหวัดแล้วอะคะพี่ณวัฒน์
ตอนนี้เหลือนะครับตอนนี้เหลือประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่น่าจะยี่สิบสี่วันนั้นยี่สิบแปดแล้วมีมาอีกสี่จังหวัดก็ประมาณนี้สามหรือสี่ไม่แน่ใจ
มีปิดปิดยอดอันนี้หรือยัง สำหรับ
ยังยังยังเออยังไม่โอนยังไม่นับครับ
อ่
อ๋อ
ยังไม่โอนยังไม่นับเมื่อกี้นครปฐมเรียบร้อยเพิ่มมาอีกหนึ่งจังหวัดครับผมอยู่แถวนี้ครับแล้วหากินกันแถวนี้
า อ่า
พี่วัดคะอย่างก่อนหน้านี้อย่างก่อนหน้านี้บอกว่าห้ามนางงามไปออกคุยแซ่บโชว์อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้นางงามจะไปออกได้ไหม
ก็ก็ก็คนนี้ครับเป็นคนสั่งจริงๆแล้วอะเราก็คิดนานอยู่แต่พี่เต้ยบอกว่า
คนนี้คือใครคะ อ๋อพี่เต้ยอ๋อพี่เต้ย
เออโอเค
บอสช่วยไปหน่อยเถอะยังไงเราก็รู้จักกันในวงการบันเทิงแล้วแบบบางทีแบบเออเต้ยเนี่ยรับงานนอกรับจ็อบ
อ๋อ
พี่เต้ยเขา
แล้วแล้วแขกของจ็อบเต้ยเนี่ยยังอยากออกอยู่กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ให้ก็เลยเห็นกับความอยู่รอดของเขา กลัวว่าเขาจะแบบอาชีพจะสั้น
อันนี้เพื่อ
จริงๆแล้ว
แสดง
พี อาร์
ก็เลย
ว่าตอน
ที่ทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อ พี อาร์
พี่ส้มได้โทรมาเคลียร์ใจกับพี่ณวัฒน์ไหมครับ
ตอนนี้ก็คือทุกอย่างกลับมาปกติ
อะไรนะ
พี่ส้มได้โทรมาเคลียร์ใจกับพี่วัฒน์ก่อนหน้านี้ไหมครับ
ก็ มากันหมดเลยไม่ อืม ไม่ได้โทรมาแต่ส่ง message มานะฮะแต่ว่าพอไปถึงวันนี้ก็ทุกคนก็แวะมาคุยกัน
อ่า
อืม
ผมก็เลยบอกว่าไม่ไม่ซีเรียสถ้ามาถึงตรงนี้แล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังอุตส่าห์มีคำถามคำถามแรกอีกว่าขอบคุณนะอะไรเงี้ยขอโทษขอโพยบอกเฮ้ยไม่จำเป็นเลยแบบเสียบรรยากาศเราก็ยังจะคุยคู่จิ้นกันอยู่นะฮะ
แสดงว่าเรื่องรายการก็เรียบร้อยดีใช่ไหมคะจบแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยจบจบจบ
ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
จบนะไม่มีปัญหาครับทุกสิ่งทุกอย่างเยียวยาได้ด้วยการเป็นเอ่อ
ค่ะ
PD mut ฮะ
จบเลย
ก็ก็พี่ส้มก็เอาหนึ่งจังหวัดแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะฮะแต่ว่าคุณแอนบอกว่าแหมเธอก็รวยเอาไปสองจังหวัดเลยก็ได้ประกวดไปเลยสองสัปดาห์สัปดาห์ละจังหวัดเออก็บอกไปปรึกษาคุณบอยช่องวันเขาก่อนนะฮะ ว่าเธอทำวาไรตี้หรือทำอะไรกันแน่ ครับผมก็สนุกดีครับสนุกดีวันนี้ครับ
อืม
เรียบร้อยเนาะ โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่วัด
ขอบคุณนะครับ